สวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านครับ วันนี้พี่แว่นมีจอเล่นเกมจาก BenQ มาให้ชมกันอีกแล้วครับผมเป็นรุ่นใหม่ ที่มีชื่อรุ่นว่าชื่อรุ่นมันก็เหมือนเหมือนกันนะ แต่ตัวนี้รหัสมีชื่อว่า BenQ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล นี่ก็จะเป็นรุ่นที่แบบรุ่นท็อปเลยนะรุ่นท็อป ยี่สิบสี่ ก็คือ ยี่สิบสี่ นิ้ว สามสิบ T นะผมคือรหัสเต็มๆ เอ็กซ์ แอล สองสี่สามศูนย์ T อย่างที่เราทราบฮะตัว เอ็กซ์ แอล จะเป็นตัวท็อปของทาง BenQ ฮะก็เขาจะจัดอ่าพวกหลักๆ ณ ตอนแรกตอนนั้นนะฮะจอเล่นเกมเนี่ยเขาคำนึงถึงเรื่องอ่า refresh rate BenQ ก็จัดให้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แต่ณตอนนี้ฮะตัวล่าสุดตัวหลังๆมาของ BenQ เนี่ยจับไปที่ หนึ่งร้อย เท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์แล้วนะผมก็ปรับได้ ร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์โอเค ตัวนี้ตอนแรกพี่แว่นกะจะถ่ายแบบประกอบเสร็จแล้วแต่มันของมาเยอะก็เลยทำเป็น unbox ให้ดูกันนะฮะเดี๋ยวให้ดูกล่องกันนี่คือกล่อง นี่ฮะกล่องก็ค่อนข้างใหญ่นะฮะ ก็เดี๋ยวไล่จากซ้ายเอาฟีเจอร์เด่นๆเดี๋ยวพี่แว่นพูดไว้เลยนะฮะ นี่คือ refresh rate ครับ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะ ถัดมา response time หนึ่ง millisec V นี่คือตัวใหม่ฮะ Digital Vibrance เดี๋ยวจะอธิบาย Auto อ๋อ เป็น เป็นพวกอ่า preset นะฮะ preset ต่างๆ เกม FPS หรือว่าเกม MOBA อะไรพวกนี้ก็จะมีให้โหลด ส่วนนี้คือระบบ cloud ของเขา ก็สามารถดาวน์โหลด preset แล้วก็อัพขึ้น cloud ของทาง BenQ ได้ อันนี้ Black Equalizer ส่วนนี้ Low Blue Light Low Blue Light ก็คือลดแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายต่อดวงตาได้นะฮะ โอเคคร่าวๆพี่แว่นอธิบายถึง Color Vibrance หรือว่าถ้าพี่แว่นติดปากว่าเป็น Digital Vibrance เพราะว่าใช้การ์ดจอ NVIDIA แล้วเวลาปรับ ใครที่เคยดูหรือว่าเคยเล่น ซี เอส จี โอ ยกตัวอย่างทีม เอ็น ไอ พี เนี่ย ปรับแทบทุกคนนะการ์ดจอ NVIDIA ก็จะไปที่ Setting ของ NVIDIA ใช่ป่ะ แล้วก็ Digital Vibrance ดันไปร้อยเลย มันจะทำให้สีสดขึ้น แล้วทำให้การมอง Object ต่างๆของ map เนี่ยชัดขึ้น แยกแยะได้ชัดขึ้น ซึ่ง BenQ เล็งเห็นว่า Pro Player มันใช้กันเยอะ เขาก็เลยจับยัดมา จับยัดมาในจอเลย สามารถปรับในจอไม่ต้องไปยุ่งกับการ์ดจออะไรทีนี้ โดยมีชื่อว่า Color Vibrance นะฮะ อันนี้คือ หนึ่งส่วนแต่พี่แว่นไม่ได้ใช้นะ คีรอสใช้ป่ะไม่ได้ใช้แต่เป็นแต่เจนี่ใช้ประจำนะฮะ น้องเจนี่ใช้ก็ปรับ เขาจะมองเห็นชัดของเขาแต่พี่แว่นต้องทำงานกราฟิกด้วย <laughs> กับปรับกลับไปกลับมาแต่ว่าหลังจากนี้ใช้จอเนี้ยมันปรับง่ายนะ ก็คือกดที่จอเลยง่ายๆ โอเค unbox ออกมาตอนแรกเปิดมาก็มีตัวจอเนาะอันนี้ก็เป็นพระเอกเลยตรงนี้นี่ฮะ ยี่สิบสี่ นิ้วจอแบบ non glare non glare ก็คือ จอด้านอะนะฮะ ด้านหลัง น่าแปลกใจครับเขาเสียบสาย Dual มาให้เลยครับ Dual Signal เสียบมาให้เลย เอ่อ นี่ครับใหม่กิ๊ก อันนี้จะเป็นปุ่มล็อกนะฮะ ปุ่มล็อกข้างหลัง เดี๋ยวขออนุญาตวางนะมันหนักนะฮะ มีต่อรีโมทครับ มีเสียบ ยู เอส บี ครับ มี เอช ดี เอ็ม ไอ สอง พอร์ตครับ ดี วี ไอ หนึ่ง พอร์ตครับ D-Sub หนึ่ง พอร์ตครับ นี่นะฮะ นี่ฮะ Display Port เป็นพอร์ตสำหรับเพื่ออนาคตนะฮะ เรียกง่ายสมมติ อ่า ไอสายสาย Dual Dual เนี่ย เปรียบเป็นถนน สี่ เลน Display Port เนี่ยจะเป็นถนนประมาณ แปด เลนหรือ สิบสอง เลน คือ bandwidth เขากว้างกว่านะครับผมจอรุ่นใหม่ๆมาก็จะต้องจะต้องรองรับ Display Port ละนะฮะ โอเคมาดู Accessory ที่มันแถมมา ไม่แถมหรอกมันต้องมีแหละครับผม อันนี้แน่นอนครับเป็นผ้าคลุมจอสำคัญครับ เวลาเราไม่อยู่ก็คลุมจอไว้ นี่เพื่อนยังไม่ได้แกะนะ คู่มือ manual ต่างๆ สาย เอ ซี ครับ สายไฟ main ของตัวจอ แกะไว้เลยฮะ ยังไงก็ต้องใช้เดี๋ยว เดี๋ยววางไว้แกะวางไว้ อ่า อันนี้เป็นสาย ยู เอส บี ฮะ สาย ยู เอส บี เอาไว้แบบเอาไว้เสียบเสียบข้างจอ ยู เอส บี อยู่ไหนวะอ่ะ นี่ฮะ ลืมให้ดูตรงนี้
มันต้อง
นี่
มันต้องจากข้างหลัง
มันสามารถใส่ไอหูฟังได้ด้วยนะ หูฟังกับไมค์ต่อได้ด้วยนะฮะ ส่วนอันนี้อะไร ห้อยหูฟังครับ นี่ ไหนๆก็ไหนๆละ เอาไว้ห้อยหูฟัง ขออนุญาต นี่ ชอบมากไอ้ห้อยหูฟังเนี่ย เสาเอกครับ <laughs> สร้างบ้านก็ต้องมีเสานะ อันนี้คือเสาเอก ตัวตั้งของจอนะฮะ รู้สึกว่ารุ่นนี้มีมีเกจมาบอกให้ด้วยนะฮะว่า ปรับไปที่เลขเท่าไหร่เวลาแบบเคลื่อนย้ายอะไรเงี้ยเราจะจะได้จำได้นะฮะผมจะได้จำได้ถือว่าเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ทาง BenQ เขาใส่เข้ามา อ่ะ อันนี้ ฐานครับฐาน หน้าตาจะแตกต่างกัน กับรุ่นเก่าๆ ส่วนอันนี้ฮะ S Switch เป็นรีโมทนั่นแหละ พี่แว่นขออนุญาตแกะนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ฮะ S Switch ก็เขาจะมาวางไว้ตรงฐานนี้เลย นี่อารมณ์นั้น นี่ฮะวางปุ๊บ เนี่ยก็จะเป็นหลักๆที่ อ่า ทาง BenQ เขาใส่มาให้นะครับผม นี่ นี่ฮะ เดี๋ยวพี่แว่นขออนุญาตประกอบแป๊บนึงนะครับผม ชนะนี่ฮะประกอบเรียบร้อยรวดเร็วมากที่จริงหลังหลังกล้องนี่ประกอบ <laughs> กันวุ่นวายเลยพี่แว่นกับคีรอสนะฮะอย่างที่เห็นนะที่โชว์ตรงซ้ายมือของท่านนี่ฮะก็จะเป็น อ่านอกจากเป็น ยู เอส บี แล้ว แล้วก็ต่อไมค์กับหูฟังได้แล้วก็ยังเป็นที่แขวนหูฟังได้ด้วยนะฮะนี่มาแขวนให้ดูนะครับผมประมาณนี้เนาะ โอเค เจ้าตัวนี้เป็น ยี่สิบสี่ นิ้วนะฮะพี่แว่น set up เรียบร้อยแล้วไอตัว S Switch ก็เรียบร้อย ตัวจอก็เอียงได้เหมือนเดิมครับนี่ นี่ฮะปึ๊บ จะเอ็นแงนเอ็นอะไรได้หมดนะฮะ ดูการปรับระดับด้านข้างนะฮะ นี่ นี่ฮะ ก็ไม่ยากครับ ไอ้ตรงนี้มันแค่เป็นตัวตัว mark ไว้เฉยๆว่าจุดถึงจุดไหน เรากดขึ้นกดลงได้เลยฮะ สมมุติเราเล่นกันที่ตรงนี้แล้วเราก็จำไว้เลยว่า เฮ้ย กูอยู่ตรงนี้นะ เวลาเคลื่อนย้ายหรือว่าอะไรเนี่ย มันก็จะได้เล่นที่จุดจุดเดิมนะฮะ ด้วยตัวจอสามารถหมุนได้อยู่แล้ว นี่ฮะ หมุน ตรงมือพี่แว่นเนี่ย เอาไว้หิ้วได้นะฮะ เดี๋ยวมาดูการปรับ setting เนี่ย ผ่านตัว S Switch ตรงนี้ อ่ะ ก่อนจะพูดถึง S Switch เจ้าตัวปุ่ม Panel นะฮะ ตรงด้านด้านข้างเนี่ย ก่อนหน้านี้มันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร สัมผัส Touch นะฮะ จะปิ๊บปิ๊บแต่เนี่ยจะเป็นการกดเลยนะฮะ ทุกปุ่มนะ เดี๋ยวพี่แว่นกดให้ดู มีเสียงด้วยนะฮะ นี่คือปิด ส่วนไอ้ห้าปุ่มที่เหลือก็คือเป็นพวกเมนูต่างๆนะฮะ มาดูสิ่งที่ยังเป็นจุดเด่นของทางจอ BenQ รุ่น เอ็กซ์ แอล อยู่นะครับผม นี่ฮะ Blur Reduction Default ของโรงงานตั้งไว้ off แต่ถ้า on เนี่ยมันจะมีผลกับเกมที่แบบ เอฟ พี เอส แบบเคลื่อนไหวหน่อย มันจะลดอาการเบลอของของหน้าจอนะครับผม Picture Mode นะฮะ ก็จะเป็น preset ต่างๆ ที่เขาตั้งมาไว้ให้ครับ เอฟ พี เอส มี สอง อัน อาร์ ที เอส Game Gamer หนึ่ง Gamer สอง Gamer สาม Movie แล้ว Standard นะฮะ หรือว่าจะโหลดจากคลาวด์ของทาง BenQ ก็ได้นะครับผม ถัดมาครับ อันนี้ที่เด็ดเลยนะผม Dis- Display Mode หรือว่า Smart Scaling นะฮะ Full ก็คือพี่แว่นตั้งไว้ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะฮะ เล่น ซี เอส จี โอ หนึ่งพันแปดสิบ พี ด้วยนะฮะ ซึ่งถ้าเราถนัดแบบจอเล็กๆหน่อยนะฮะ เราก็สามารถเลือกได้ฮะ อย่างนี้ก็เป็นจอ สิบเจ็ด นิ้ว นี่ฮะ เป็นสเกลจอ สิบเจ็ด นิ้ว ลงมาอีกเป็น สิบเก้า นิ้ว สี่ต่อสาม นี่ฮะ ถัดมาอีกเป็น สิบเก้า นิ้ว wide screen ถัดมาอีกเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว สิบหก เก้า ครับ เกือบเต็มนะฮะ ถัดมาเป็น สิบหก สิบ ครับ อ่า สิบหก สิบ ยี่สิบสอง นิ้ว สิบหก สิบ ก็จะเป็นสัดส่วนจอที่ค่อนข้างหายากเหมือนกันนะฮะ ถ้าเป็น full ก็ อันนี้เป็นมีอีกอันนึง <laughs> ขออภัยเป็น ยี่สิบสาม นิ้ว สิบหก เก้า ครับ เห็นขอบอยู่นิดนึงนะครับผมเห็นขอบอยู่นิดนึงนะฮะ ก็จะเป็น Smart Scaling ซึ่งซึ่งมีอยู่แล้วนะครับผม โอเค อันที่มันมีเพิ่มเข้ามานะฮะ ก็ Back Polarizer เราพี่แว่นอธิบายมาเยอะแล้วนะฮะ Back Polarizer ก็เดี๋ยวใช้ S Switch นี่แล้วกัน <laughs> จะได้ใช้ด้วยนี่ฮะ Low Blue Light ครับ ก็สามารถตั้งได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วแต่ว่าเราเราจะชอบแบบไหน ถ้าถ้าตั้งเยอะก็ถนอมสายตาเยอะเหมือนกันนะฮะผม นี่ฮะ Digital Vibrance หรือว่า BenQ เขาเรียกว่า Color Vibrance นะฮะ Default อยู่ที่ สิบ ครับ สังเกตสีนะฮะ อันนี้คือปกติครับ พอพี่แว่นดันขึ้นไป นี่ฮะ ใครที่ใช้การ์ดจอ NVIDIA เนี่ยก็จะเห็นได้ชัดก็จะคล้ายๆกันนะฮะคือมันคือมันปรับความเข้มความชัดของแสง นะของแสง ของแสงสีด้วยนะฮะมันทำให้เห็น object ต่างๆได้ชัดขึ้นคนเล่นเกม เอฟ พี เอส เนี่ยส่วนมากจะปรับกันอ่ะกับการลองปรับศูนย์นี่จะเป็นขาวดำเลยนะฮะ นี่ฮะปรับสุด นี่ก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะฮะผมสำหรับคน ที่ใช้จออ่า BenQ XL สองสี่สามศูนย์ ที ตัวนี้นะถือว่าเป็นรหัสใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม เป็นยังไงบ้างผมถือถือว่าเป็นการ unbox แบบบ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่งแล้วก็ test ให้ดูจุดที่เปลี่ยนไปแล้วก็เพิ่มขึ้นของทางจออ่า BenQ XL สองสาม เอ้ย สองสี่สามศูนย์ ที นี่ขนาดพี่แว่นยังลังหลงยังลืมรหัสนะ เป็นความรู้กันนิดนึงนะ Smart Scaling เนี่ยสามารถใช้ได้กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้นนะครับผม ส่วนถ้าปรับเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เนี่ยจะไม่รองรับ Smart Scaling ก็จะเมนูมันก็จะมืดไป มันจะมองไม่เห็น นะครับผม ส่วน Smart Scaling อ่ะมีประโยชน์สำหรับนักแข่งบางคนที่รู้ตัวว่าการแข่งแลนในที่จะถึงนี้ใช้จอขนาดเท่าไหร่ร้านไหนขนาดเท่าไหร่เงี้ยก็สามารถปรับ Smart Scaling ได้ก็ก็ทำให้ความคุ้นเคยก็มันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะผมเวลาไปลงสนามจริง สนามแข่งจริงก็จะสามารถ ปรับตัวได้ไวนะครับผมโอเคสรุปว่าเจ้าตัวรุ่นนี้ครับ นอกจาก มี Eye Care Low Blue Light Black Equalizer Smart Scaling อ่า Display Mode แล้วฮะ จุดเด่นก็คือเนี่ยครับ Color Vibrance นี่แหละผมที่ทำให้ไอ้คนเล่นเกมสะดวกสบายมากขึ้นไม่ต้องไปปรับที่การ์ดจอด้วยนะผมและที่สำคัญ Refresh Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์สูงสุดนะครับผมใครสนใจก็สามารถหาซื้อได้ตาม ร้านค้าชั้นนำร้าน ไอ ที ชั้นนำนะครับผมโอเควันนี้พี่แว่นขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
หนูจอแบนหนูจอแบนหนูจอแบนแค่หนูจอแบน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 แค่หนูจอแบนหนูจอแบน